ขณะนี้เป็นเวลา 02:25 น.นะครับ ซึ่ง ทีมงานของเราเดินทางมาถึงศูนย์ อพยพนะครับ ที่วัดใหม่เลไลทองตำบลถนนหักอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ซึ่งเป็นผู้อพยพที่เดินทางมาจากอำเภอบ้านกรวดนะครับละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ โจตอนนี้มีทั้งหมดเจ้าคน ตอนนี้ณเวลานี้ตอน 02:00 นะครับ มีผู้อพยพทั้งหมด 271 คนนะครับ 271 คนนะครับ ซึ่งก็ วัดใหม่เลไลทองก็ได้ทำการรองรับนะครับพื้นที่นะครับ อันนี้ทีมงานเราก็แวะมาให้กำลังใจ นะครับ พี่น้องที่อพยพ นะครับ ในพื้นที่ อำเภอบ้านกรวดนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เดินทางต่อไปที่สนามช้างอารีนานะครับ เพื่อที่จะเปิดโรงทานนะครับ นะครับ271 คนแล้วก็ ยังจะมีมาอีกนะครับ อีกจำนวนมากที่กำลังมานะครับ แต่ว่าตรงนี้พื้นที่เต็ม นะครับ ซึ่งยังหาเข้าที่ ไม่ได้นะครับก็ อันนี้แจ้งนะครับเป็นกำลังใจนะครับ ก็ มาจาก หลากหลาย พื้นที่นะครับนี่ก็จะเป็นพื้นที่พักผ่อน นะครับหลับนอน นะครับ แล้วก็ มาให้ กำลังใจ ครับนี่ก็จะเป็นรถสแตนบายของ ทีมงาน กู้ภัยตำรวจทางหลวงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับนางรองซึ่ง น้องๆอาสาก็นะครับ ได้ มานะครับช่วยดูแล นะครับ พี่น้องประชาชนที่อพยพนะครับ นี่นะครับสแตนบาย ซึ่งน้องๆก็ยังไม่ได้พักใช่ไหมนิวยังไม่ได้พักนะ
ครับผม ครับตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้าแล้วอันนี้ไปวันนี้ไปอพยพที่ไหนมา
ก็ชายแดนบ้านกวดครับ แล้วก็แถวสายตะกู12ถึง1ถึง12เนี่ย
เนาะ ครับ
ก็เพิ่งกลับมาเมื่อ
เที่ยงคืน
ตอน 4-5 ทุ่ม
4-5 ทุ่มนะ
ก็เพิ่ง ได้พักสักนิดนึงก็มีชาวบ้านอพยพมาจากอำเภอละหานทราย
ละหานทรายอีกเนาะ
ครับ
แล้วก็ยังรอเข้า
ครับยังรอเข้าสมทบอีกรอบหนึ่งครับตอนนี้ทาง เทศบาลกำลัง เปิด
ศูนย์พักพิงใหม่
โดม ศูนย์พักพิงใหม่
เป็นโดม ครับ ให้เพียงพอต่อความต้องการเนาะ
ใช่ครับ
โอเคระหว่างนี้ก็พักผ่อนก่อนนะครับเป็นกำลังใจน้องๆจิตอาสา
ครับผม ก็พรุ่งนี้ก็เอาใหม่ครับพรุ่งนี้ก็เอาใหม่พรุ่งนี้ก็ไปแต่เช้าเหมือนเดิม
โอเคครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทีมงานกู้ภัยตำรวจทางหลวงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ก็นี่เป็น สถานที่ พักพิงนะครับ ศูนย์อพยพจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอนางรอง วัดใหม่เลไลทอง นะครับ วัดใหม่เลไลทอง นะครับ ก็เป็นศูนย์พักพิง ครับอ่ะก็เป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกคนทุกท่านก็ขอ เป็นกำลังใจให้นะครับ